ก็
สวัสดีครับเพื่อนๆคร
มือมองั
บ ช่องโดโด้พาเที่ยว โดโด้ครับสวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ลิบรา
โดโดไป
วันนี้
โดโดโด
พากันมา โดหลบทางไหน <laughs> วันนี้พากันมา
นั่งแขก
มีแขกมา
วันที่ฝนยิ้มมา
เป็นงาน อะไรไม่บอก
ตั้งอยู่คนเดียวเดียว
เพื่อนๆ ดู ในคลิป ต่อจากนี้ไปนะ
ฮะ
ว่าเป็นงานอะไรแต่ว่าด้านในร้านเขาอะก็เป็นธรรมชาติของร้าน
คิดถึง
แบบนี้ที่มีเพลงมีอะไรผมอาจจะ ไม่ได้มีเสียง บรรยายหรือพูด
ฮ่า
บรรยาย
ฮ่า
บอกว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะก็เก็บภาพด้านในแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเพโด วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันนี้
วันนี้วันอะไรมางานอะไร
วันเกิด
มางานอะไร วันอะไรครับ
งานวันเกิด
วันเกิดใคร
ลุง
วันเกิดใคร ลุงไหน วันเกิดใคร
คุณพ่อ
คุณอะไร วันเกิดคุณอะไร
คุณดู
วันเกิดคุณ
คุณพ่อ
สวัสดีคุณยุ้ยครับ
ดาดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
มือมอง
มากับคุณตู่ป่ะเนี่ยมากับคุณตู่ป่ะเนี่ยคุณตู่อยู่ข้างในแล้ว
แอบมาคนเดียว
ไป <laughs> มาคนเดียว มาดูบรรยากาศงานด้านในครับเพื่อนๆครับ
มองสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไป ตักเลยตักเลย อันนี้เขาตำแซลมอนนะเนี่ย ใช่ไหมมีแซลมอน จะเล็ก นี่บรรยากาศแบบเกาหลี ข้าวเหนียวหรือเปล่า ข้าวเหนียวหรือ ข้าวเหนียวเหรอ กินกับส้มตำ วันนี้วันอะไรโดโด้ วันเกิด วันเกิดใคร วันเกิดคุณ คุณพ่อ อ๋อโอเค พอดีเพลงหยุดพอดี ชิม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  สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งนู่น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  เลย ไม่ฮะขอบทุกคนบอกว่าให้ลุงตู่นั่งนี่ เปล่าแต่ก่อนลุกมาน่ะคุณจับมือกับอาจารย์แดงก่อน คุณ
โตใหญ่ขึ้นเปล่าครับ
เนี่ยตัวใหญ่ขึ้น
ตัวเล็กนิดเดียว
คุณตู่คุณจับมือกับอาจารย์แดงก่อน ต้อนรับเข้าชมรม
เบาหวาน
ชมรม บอกว่าคุณเพิ่งไปหาหมอใช่ไหมนี่ต้อนรับเริ่มกินยาแล้ว
วันนี้ 125แต่ว่าผมลงมาแล้วจาก 270 สุดท้ายมาประมาณ 150เดือนนี้
ลุงโต เอ้ยแต่เป็นวิดีโอก็ตัดได้ใช่ไหม เดี๋ยวก็กดว่า โอเคโดโด้ เรียบร้อยค่ะ
1 2 3
สวย
กดเข้าขาเลยนะ
อ้าวเฮหน่อย พี่โด โดครับรอโดโด้คนเดียวโอเค
เปิดแล้วค่ะ ไปทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
เธอรู้เปล่าที่อาจารย์เล็กก็ต้องมาทุกวันเพราะอะไรวะเพราะฉันไม่มา อาจารย์เล็กอาจารย์เล็กลองเลย
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
เออ
The clock struck one, the mouse ran down.
เขาใส่อะไรนะเขา เรียกว่าอะไรนะ หน่อ
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
อ่าอ่า ใช่ทอดมันใส่หน่ออะไร นี่ welcome drink
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
คุณสั่งคุณต้องรับผิดชอบ
Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
นี่ครับคุณตู่เขา request
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
รักของเรา จะอยู่
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six.
Happy birthday.
เห็นวิวสวยเนี่ย เราไปอยู่ดิถ่ายให้ก็ได้ เราไปอยู่ด้วยถ่ายให้
ได้
Happy birthday นะ
พี่โดพี่โดกินโชว์หน่อย พี่โดกินโชว์หน่อย
โตแล้ว อายุยาแม่
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยคุณตู่
หนูป้อนใช่ไหมคะอาจารย์
อยากได้คอนเทนต์แบบ อยากได้คอนเทนต์แบบอะไรป่ะ อาจจะเล็ก ให้เอาครีมทาหัวคุณตู่แล้วคุณ
มันน่าจะไหล
ต้องให้ทานในนี่ขวดหนึ่ง
โอ้ย
ทาหัว
นี่อันนี้ signature รีบทานอาจารย์เล็ก นี่โรตีโรตี
เรียกอะไรนะคะอาจารย์
โรตี มันคุณยุ้ยจับก้นชาม มันจะร้อนครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่งเห็นไหม ใช่ไหมจะร้อนครึ่งหนึ่งเย็นใช่ เขาจะเสิร์ฟทอดมาร้อนๆ จะเล็กทานเมนูนี้อร่อย
อร่อยมาก
โรตีไอติม
อร่อยมาก
อันนี้เป็นเมนูต้อนรับ ชมรมคนรักเบาหวานนะครับ
โอ้ ดูฝั่งทุเรียนทำไมมันหมด ถ่ายเลย มองก็ไม่เห็นนะว่าถ่ายชัดแบบ
อืม
เราใกล้บ้านสุดแล้วเนี่ย เนี่ยไปไกล
อะไรเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ถึงปากเลย
แล้ว
นี่บินทูแล้วใช่ไหม อย่างนั้นไม่เป็นหรอก แล้วก็เลยกลายว่า ตั้งแต่เมื่อก่อนรถเฟียสที่แบบ ชอบมากเลยนะรถเสียดาย แต่นี่ไม่มีแล้ว อันนี้แบบเราไม่รู้นะมันรู้เวลา
เพื่อนๆครับ ด้านในเขาเสียงเพลงกระหึ่ม ก็สมควรกับแก่เวลา
เราออกมาจากที่เย็นก็ไม่รู้
เพราะว่า
อากาศร้อนไม่
คุณตู่เขาเริ่มเอียงเอียงแล้วฮะ
ที่เย็นเนี่ยเราก็เลย
เป็นไงครับ วันนี้ไหนบอกให้หมอทราบซิอาการเป็นยังไงฮะ
เบาหวาน 125 ครับ
คือในห้อง เรากลับไปแม้เรา
คุณยุ้ย
รุ่นใหม่
คุณยุ้ยวันนี้คุณตู่เขาไปหาหมอ เป็นยังไงครับ
ใช่ป่ะ
หมอบอกว่าให้กินเหล้าอีกเยอะ
กินเหล้าเยอะๆแต่ว่าวันนี้เรานอกจากเป็นงานเลี้ยง Happy Birthday แล้วเนี่ย เราเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ เข้าสู่ชมรมผู้เป็น
เบาหวาน
เบาหวาน งั้นก็เพื่อนๆครับ คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
Happy birthday to
เอ้ขอบคุณมากครับ พี่โด ปิดคลิป
เดี๋ยวดิ
ฝากกด
ณร้านชามะนะ
ฝากกดอะไรครับ
กลับบ้านแล้วลูก
กลับบ้านยัง
กลับบ้านแล้ว
คลิปนี้ของเท่านี้นะครับ ฝากกด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เราร่
อ่ะเร็ว กลับบ้านแล้ว
ทุกคนลุ้น
มอนิเตอร์ไม่ทำงานนะ
ไม่ทำงานแล้วมันดึกแล้วใช่ไหม จะ5 ทุ่มแล้ว
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ เจอกัน
ตอนนี้เราไปค่ะ
ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
กดไลค์กดใจให้หนูด้วยบายด้วยครับเดี๋ยวจะไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย พนักงานต้อนรับของที่นี่ฮะ
ได้ยิน
ว่าไง ไป เจอกันคลิปต่อไปครับ